สวัสดีชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปการทำนายดวง นี้นะครับ อ่าคลิปนี้มันจะเป็นคลิปพิเศษหน่อยหนึ่งนะครับ เราจะดูทั้งสองเดือน รวมกันเลยนะครับ เดือนพฤศจิกายนแล้วก็เดือนธันวาคมทั้งสองเดือนนะครับ มาดูกันว่า ในสองเดือนส่งท้ายปีหกเจ็ดนี้นะครับ ดวงของชาวลัคนาราศีมิถุนจะเป็นยังไง นะชาวมิถุนนี่คือ จะได้เริ่มงานใหม่นะครับถ้าใครที่ตกงานนะ ตกงานจะได้งานนะครับ หรือตัวคุณเองที่มีงานอยู่แล้วจะได้ตำแหน่งใหม่ ซึ่งเป็นงานที่ไม่ถนัดนะ นะครับ ไม่ถนัดแต่ว่า ดี ทำแล้วรุ่งอ่าอันนี้คือก็ไม่ต้องคิดมากนะครับเนี่ย มันมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในทางที่ดีขึ้น ดีขึ้นมากๆด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะย้ายบ้านนะครับ จะได้ย้ายย้ายบ้านย้ายงานย้ายประเทศนี่ก็จะดีมากๆนะครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในทางที่ดีขึ้น นะเนี่ย จะเริ่มงานใหม่อย่างที่บอกงานใหม่งานที่ไม่ถนัดแต่ว่ามันใช้ skill ความสามารถ ของตัวเองอะสูงนะครับ แล้วก็ทำได้นานด้วยนะ แล้วทำได้นานแล้วก็มันรุ่งด้วยแหละเนี่ย ดวงมีเกณฑ์เดินทางนะครับ ทางไกลคือต่างประเทศเลยแหละอืม สำหรับใครที่ทำ อาชีพ เกี่ยวกับการเดินทางนะ อย่างเช่นพวกทัวร์เนี่ย พวกท่องเที่ยวนี่คือในเดือนพฤศจิกายนนี้นะ คือมาแล้ว นะครับ ทัวร์เริ่มเข้า อ่า แบบนี้นะครับ งานเริ่มปัง เริ่ม เริ่มเดินหน้าต่อเนื่องเลยนะครับ ผับบาร์ต่างๆนะครับ สถานบันเทิงนะ หรือว่าใครที่ทำเรื่อง เกี่ยวกับการบันเทิงต่างๆเนี่ย ก็จะดีนะครับดารานักร้องนักแสดงนะครับ หรือใครที่ทำงานผับอย่างเงี้ย ก็จะดีมากๆนะครับ ได้เริ่มงานแล้วงานเริ่มชุกแล้วนะครับ งานเยอะแล้ว ในด้านความรักนะครับคนโสดมีเสน่ห์มีคนเข้ามาแต่ระวังหน่อยนะ มันจะเป็นรักสามเศร้า นะ มันจะเข้ามาเยอะ ในเรื่องของความรักนะ ในการตัดสินใจคือยังลังเลอยู่ ลังเลไม่รู้จะเลือกใคร ไม่รู้จะทำยังไงดี รักพี่เสียดายน้องนะครับ ก็ในเดือนพฤศจิกายนนี้คือเด่นเรื่องการงานนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับ พอมาเดือนธันวาเนี่ยมันความรักมันต่อเนื่องจากปลายเดือนพฤศจิกาเนี่ย ได้เจ็ดถ้วยนะครับ ปุบปับฉับพลันนะมีคนมาขอเป็นแฟนสำหรับคนโสดเพราะไพ่มัน Lucky in Love นะครับสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะ มันก็จะเป็นทำนองว่าจะได้ของขวัญของฝากเข้ามานะครับ ได้เซอร์ไพรส์มีของขวัญของฝากของเซอร์ไพรส์เข้ามาตัวนี้นะครับ ก็ยังเด่นในเรื่องงานอยู่เหมือนเดิมนะชาวมิถุนนะนี่ได้ตำแหน่งใหม่ หน้าที่การงานตำแหน่ง ต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับใครพลาดในเดือน พฤศจิกายนนะมันก็จะไม่ได้เดือน ธันวาคมนี้แหละนะครับ การเงินนะครับยังพอมีเงินเก็บนะแต่ว่าค่อนข้างเขียมๆใช้หน่อยนะในเดือนนี้นะชาวลัคนาราศีมิถุนนะ การเงินถือว่า ตึงๆนิดๆเพราะมันต้องประหยัดในช่วง ปลายปีนะครับ เนี่ยงานการด้านการส่งออกดีมากนะใครที่ทำส่งออกอยู่นะ ดีมากๆคือการขยายตัวสำหรับใครที่มีร้านอยู่จะขยับขยายสาขานี่ได้ขยายเลย นะครับถือว่าดีในเรื่องการงานเด่นชัดมากนะของชาวมิถุนเนี่ย งานโลจิสติกงานส่งออกเนี่ย ดีเลยสำหรับใครที่ทำพวกพวก Grab พวก Kerry อยู่อ่าพวก Bolt พวกอะไรต่างๆนี่คือไปปลายปีเนี่ยดีนะครับอ่านักท่องเที่ยวนักอะไรเข้ามาเยอะไง เนี่ยชาวต่างชาติอะไรก็ตามเนี่ยหรือว่าคนในประเทศนี่แหละเขาเริ่มเที่ยวเริ่มอะไรกันมากขึ้นนะครับเนี่ยดวงชาวมิถุนนี่คือมันจะเด่นเรื่องงาน นะครับในสองเดือนนี้นะสองเดือนสุดท้ายของปีนี้เด่นในเรื่องงานแล้วก็เรื่องของความรัก อย่างนี้ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับชาวมิถุนนะ อย่าลืมนะครับว่านี่เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะ พื้นดวงของแต่ละคน แตกต่างกันนะครับทายว่าดีก็ใช่ว่าจะดีทุกคน ทายว่าร้ายก็ใช่ว่าจะร้ายทุกคนนะครับดูไว้เพื่อเป็นแนวทางและเพื่อเป็นการเตือนสติตัวเองก็พอ